สอนเรื่องวิธีการประกอบนั่งร้าน นั่งร้านของเรามีอยู่สองชนิดนะครับ นั่งร้านแบบปลอดภัยนะครับ กับนั่งร้านมาตรฐาน แตกต่างกันอย่างไรนั้นนะครับ แตกต่างแค่นิดเดียวนะครับ เพียงเพียงแต่ว่ามีราวกันตก แล้วก็มีแผ่นทางเดินนะครับ ที่เราจะต้องเพิ่มมากขึ้นนะครับ นั่งร้านจะประกอบด้วยนะครับหนึ่งขาตั้งนะครับสองกากบาทนะครับสามแผ่นทางเดินนะครับสี่บันไดนะครับห้า ล้อเลื่อนนะครับ แต่ว่าล้อเลื่อนนี่จะต้องเป็นล้อ เอ่อมีเบรกมีเบรกล็อกได้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเอ่อราวกันตกนะครับ ต้องการความปลอดภัย เราจะต้องใส่ราวกันตกตั้งแต่สองชั้นเป็นต้นไปนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ผ่านมาตรฐานนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญนะครับที่จะต้องไปประกอบกับนั่งร้านนะครับค้อนนะครับค้อนกำลังเหมาะมือนะครับสอง กุญแจปักตายนะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ที่เราจำเป็นต้องเอาไปทุกครั้งที่มีการประกอบนั่งร้านนะครับ แล้วก็ข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างกากบาท กับราวกันตก ถ้าน้องไม่สังเกตน้องจะรู้จะเห็นนะครับ ว่าจะเหมือนกัน อ่า เอาเรามาทางนี้ นะครับมันจะเหมือนกัน ถ้าจากนี้จะเหมือนกัน แต่ทำไมถึงเรียกแตกต่างนะครับ เพราะนี้เรียกว่ากากบาทกลางนะครับ อ่ากากบาทจะมีน็อตนะครับ จะเรียกว่ากากบาทจะมีน็อต แต่นี้เรียกราวกันตกมีไหมไม่มีแยกออกจากกันได้ นะครับ อันนี้เรียกว่าราวกันตกนะครับ ต่อไปนะครับล้อกับขาปรับระดับเอาขึ้นมาสองอัน ครับล้อ ทุกครั้งนะครับล้อจะต้องมี เบรกอ่าเราจะต้องติดที่เบรกนะครับ วิธีการใช้เบรกนะครับ อันนี้ล้อหมุนนะครับ หมุนได้แล้วนะครับ แต่ก่อนขึ้นเราทำไงครับ กด ระวังนะครับ อ่ากดหมุนไหมไม่หมุนนะครับ ไม่หมุน อันนี้สำหรับเวลาเราประกอบนั่งร้านแล้วเรามีการเลื่อนไปมานะครับ วิธีการใช้งานคือเลื่อนไปใช้ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับ ส่วนนี้เรียกว่าขาปรับระดับนะครับ อันนี้คล้ายๆกับล้อเหมือนกันแต่อันนี้สำหรับตายตัวพื้นที่ตายตัว เราใส่อันนี้ขาปรับไม่ต้องใส่ล้อนะครับ ครับ ต่อไปเป็นการประกอบ ว่าจะประกอบนะครับ จะประกอบให้ดูนะนะ วิธีประกอบนะครับ พี่เอกจะหยิบขาตั้งนะครับ ส่วนพี่เหลาจะหยิบกากบาทและคล้องนะครับ พี่แดงคล้องซูมหน่อยไปดูให้ดูหน่อย ดันลงด้วย เพื่อไม่ให้มันดิ้นนะครับเพื่อไม่ให้มันดิ้นตกใส่ ล่างบนเหมือนกันนะครับด้านบนเหมือนกันอ่าเราจะต้องใส่ทุกครั้งนะครับ เพียงต้องตรวจสอบดูด้วยว่ามันเป็นแนวขวางหรือยังนะครับ นะครับเพื่อนยกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งใส่ล้อครับ แม้กระทั่งตอนนี้เราก็ต้องเบรกล้อมาด้วยนะครับเพื่อการเลื่อน อ่า อีกสองข้าง ถ้าเรายังไม่มีการเคลื่อนไหวเราต้องเบรกล้อทุกครั้งนะครับ ใส่แผ่นต่อไปเป็นการแล้วก็วางแผ่นทางเดินนะครับ สองคนช่วยกันนะครับจะได้ไม่หนัก วางที่เดียวที่มือก่อน เวลานั่งร้านเที่ยวอยู่ ต่อไปที่หนึ่ง เหยียบลงล็อกอ่า โอเค แล้วเราก็จะหยิบ หยิบแคมป์นะครับหยิบแคมป์กลับไปเพื่อมาคาดข้างล่างนะครับเราจะได้ขึ้นบันไดได้นะครับต่อไปเป็นการวิธีประกอบบันได ชั้นล่างสุดเราจะต้องมีแคมป์นะครับที่ที่เราถือนี่หันทางกล้องหน่อยเราจะต้องมีแคมป์เสมอนะครับแคมป์ ไปแล้วก็แคมป์ อ่า เราใส่ข้างนี้ต่อด้วย ฮัลโหล เปิดกล้องอยู่ไหมครับ
เนื้อข้างบนเหรอ
บันไดเราต้องใส่เข้าล็อกพอดีเลยนะครับไปนี้เข้าด้านข้าง เพราะฉะนั้นเหล็กตัวนี้นะคะมีความสำคัญนะครับเหล็กตัวนี้มีความสำคัญถ้าไม่มีเหล็กตัวนี้บันไดจะเกาะไม่ได้ เอาต่อตัวต่อ ครับ อันนี้อันนี้เราประกอบไปแล้วหนึ่งชั้นนะครับอันนี้เราสามารถประกอบไปได้โดยไม่มีที่สิ้นสุดโดยนะครับเราจะใช้ตัวต่อขอตัวต่อครับ อันนี้นะครับอันนี้จะตัวต่อนะครับใส่ลงไปสี่มุมใส่เลยใส่เลย ใส่เลย ไม่ต้องไม่ต้อง พอแล้ว เราจะใช้ตัวต่ออย่างเงี้ยสี่มุมแล้วเราก็ตัวเฮดอย่างนี้เหมือนเดิมต่อขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกับชั้นแรกนะครับอันนี้พี่แฮกสาธิตว่าเราสมมุติเราต่อขึ้นมาแล้วสี่ชั้นนะครับ และชั้นที่พี่แฮกยืนอยู่นี่คือชั้นที่สี่นะครับ เราจะใส่ราวกันตกนะครับ ถ้าเราใส่ราวกันตกชั้นสุดท้ายเราไม่ต้องมีตัวต่อนี้นะครับ ราวกันตกใส่แทนตัวจอยเมื่อกี้นี้สี่ตัวนะครับใส่เลย ดึงขึ้นอ่ะ มันยังไม่ลงล็อกไว้ เอาใหม่มาดิ เอาใหม่มาแล้ว ต่อ เออต่อเลย นะครับ ด้านเล็กใส่หน้าเมตรยี่สิบ ลักษณะประกอบเหมือนกับการประกอบตะเกียบนี่เหมือนกัน ประกอบประกอบ ใส่แค่เดียวด้วย
มันใส่ด้านนี้ด้วยเหรอ
ยาว
ใส่ได้
เอกใส่อันบนก่อนไม่เป็นไรใส่บนก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาไง อันนี้พี่แฮกประกอบให้ดูคร่าวๆนะครับ ตามหลักความเป็นจริงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ คานแรก และคานที่สองจากเดือยนี้ มาเดือยนี้นะครับ อีกหนึ่งอันนะครับ จากซ้ายไปขวา อันนี้ก็อีกหนึ่งอัน เหมือนข้างนี้นะครับทำให้เหมือนข้างนี้ทั้งสองอันเลยนะครับ ทั้งสี่ด้าน สี่ด้านจะถูกเป็นอย่างนี้หมดนะครับ เอาเบรกออก นะครับ สีด้านจะถูกเป็นสองชั้นเหมือนกันทั้งสี่ด้านของข้างบนนะครับ อันนี้ตะเกียบดูตรวจสอบตะเกียบด้วยนะครับ เพราะตอนเมื่อกี้นี้ตะเกียบหลุดนะครับ เราต้องคอยดูนะครับ อย่าให้มันหลุด เพราะว่าหลุดเพราะว่าอะไรพอแล้วหลุดเพราะว่าเดือยตรงนี้นะครับ เดือยตรงนี้ มันมีการ อยู่ในแนวตรง เพราะฉะนั้น เราให้มันอยู่ในแนวขวางนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ วิธีประกอบนั่งร้านแบบปลอดภัยเสร็จแล้ว นะครับ อันนี้ที่พี่แฮกบอกว่า ถ้าเป็นพื้นที่นะครับที่ ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ คือลูกค้าตั้งอยู่กับที่ เราไม่จำเป็นต้องใส่ล้อ เราเอาล้อออกนะครับ เปลี่ยนเป็นใส่ตรงนี้แทน ลักษณะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าแตกต่างแต่ว่าเออมันเข็นไม่ได้นะครับ คือตั้งตะอิสระ นั่งร้านแบบปลอดภัยนี้ถ้าขึ้นระดับสี่ชั้นเป็นต้นไปนะครับ เราต้องมีไปป์ความยาวหกเมตร ค้ำ สี่ด้านด้วยนะครับ แต่นี้ พี่แฮกจำลองให้ดูคร่าวๆก่อน สงสัยสอบถามพี่แฮกได้นะครับ ขอบคุณครับ